ផ្ដាំឲ្យហើយតែមើលជំងឺដល់ប្រទេសណាក៏មើលជាមិនមើលជាព្រោះអីចង់និយាយដែរវាថាវាយកអញ្ចឹងមកទៅវាដើម្បីបានឡាច់សែបានលុយតែលុយនេះគឺជាលុយក្តៅក្រហាយ
ป่าจิโต จังไหนจังมาเว้าให้เว้าขาดแท้ฮะ มึงว่ามึงมีปากเว้าเป็นผู้เดียวติค้าหนู นี่ ของข่อยมันสูงกว่าปลายมันแหลมกว่า ยอมรับความจริงด้วยจ้า เห็นบ่ดิสนแหลมแหลมแทงหน่วยตาเด้นี่ เขามาด่าหลายเถอะเด้ ส่งขอความมาด่า ด่าเหรอบอก
ยามใดสิเศร้าเป็นนิสัยจังซี่ให้ถามแน่คือบ่พัฒนาแท้
มาม่วงมามา เอาไปทุบทีมบ่มีน้ำสิแตกมาดิมันตายโลดนี่พวกกูเว้าขึ้นแล้วว่าสัน
ดิ่งอยู่จังซี่ กวนผีเขา
เชื่อค่ะว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมาหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาและเห็นคลิปนี้กลายเป็นไวรัลสนั่นโซเชียลแน่นอนค่ะสำหรับสาวเขมรที่สวมชุดทหาร สวมส้นสูงเดินสับๆจนหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเหมาะสมกับการไปออกรบตรงไหน และแน่นอนค่ะว่าพอคลิปกลายเป็นไวรัลปั๊บคนไทยก็ไม่พลาดหยิบจับเอามาทำเป็นกระแส cover กันแบบจัดเต็ม จนแทบแยกไม่ออกเลยค่ะว่าอันไหนต้นฉบับอันไหนคน cover โดยเฉพาะหมอลำสาวดอกเหมยเพ็ญนภาที่หลายคนยกนิ้วให้เธอว่าทำถึงทำเกินสุดๆ แต่งานนี้ทางฝั่งของสาวเขมรไม่พอใจอย่างแรงค่ะ ออกมาอัดคลิปฟาดเดือดกลางไลฟ์ก่อนที่ทางสาวไทยก็สวนกลับในทันที บอกเลยค่ะว่างานนี้เดือดแตกปรอดแตกค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าคลิปนี้เนี่ยกลายเป็นคลิปที่แชร์กันสนั่นโซเชียลหลังจากที่มีการปรากฏคลิปของหญิงสาวรายหนึ่งค่ะที่สวมชุดทหารและใส่ส้นสูง ซึ่งมีการลือกันว่าสาวคนดังกล่าวนั้น เป็นถึงภรรยาของนายทหารยศใหญ่ของกัมพูชา แต่จากการแต่งกายของเธอแน่นอนค่ะว่าหลายคนเนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์กันสนั่นว่าชุดทหารแบบนี้ส้นสูงแบบนี้นี่เป็นทหารหรือเป็นหมอลำกันแน่สาว และงานนี้ก็มีสาวไทยหลายคนค่ะ ที่แต่งกายล้อเลียนและทำท่าทางคล้ายๆกับเธอ นั่นก็คือการสวมส้นสูงและทำท่าตะเบ๊ะแบบมืองอนๆแต่ที่บอกว่าทำถึงจนหลายคนตะลึงแทบจะแยกไม่ออก และพูดเป็นเสียงเดียวกัน บอกว่าเลิศสุดๆ นั่นก็คือหมอลำสาวดอกเหมยเพ็ญนภาที่บอกเลยค่ะว่าเป๊ะตั้งแต่หัวจดเท้าเลยทีเดียวละค่ะ จนหลายคนเนี่ยแอบแซวเธอกันว่า ถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะจ้า ขณะที่สาวเขมรในคลิปคนดังกล่าวที่กลายเป็นกระแสไวรัลค่ะ ที่หลายคนบอกว่าเธอเป็นภรรยาของนายทหารยศใหญ่ของกัมพูชา ดีกรีความสวยแบบเลิศระดับนางงาม ซึ่งหลังจากที่มีคลิปออกมาทหารหญิงคนนี้ เธอก็ไม่ได้ตลกด้วยค่ะ เธอเองเนี่ยเกิดความไม่พอใจ ออกมาไลฟ์สดฟาดเดือดสาวไทยที่ทำคลิปเลียนแบบเธอ โดยเธอเองเนี่ยไม่พอใจใน2เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องตะเบะมือแอน และเรื่องที่เป็นทหารแต่ใส่ส้นสูง ซึ่งเธอก็ฟาดกลับแบบเดือดค่ะว่า เธอและทหารกัมพูชามีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่ควรจะมาดูถูกกันแบบนี้ พร้อมกับเปิดคลิปที่สาวไทยล้อเลียนเธอกลางไลฟ์ด้วยค่ะ
ផ្ដាំឲ្យហើយតើមើលជំងឺដល់ប្រទេសណាក៏មើលជាមិនមើលជាហឹម
នេះបើនេះនិយាយទៅពួកអាសារព័ត៌មានមួយចំនួនទូចណាពួកអាលក់ភេទពួកអីនេះចង់បាន like ចង់បាន share អាពេលធ្វើបុណ្យធ្វើប្រឹងផ្សាយណាមកផ្សាយនឹងអារឿងពេលដែលថៃធ្វើត្រាប់តាំងគាត់ហើយតាមប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំហើយណាប្រឹងយកមកចុះបន្តខ្លាចគេអត់ដឹងមែនណាពួកអាចង់បាន like បាន share ឲ្យលក់ភេទ
អូអាពួកហ្នឹង តិចទៀតដឹង ហើយតិចទៀតដឹងហើយពួកហ្នឹង
ពួក បន្តិច ពេលដែលគ្រួសាររបស់ខ្ញុំចុះទៅផ្ទាល់គ្មានក្បាលវាមកចុះផ្សព្វផ្សាយឲ្យ ណែនាំគេ ដឹងទេ ណាបើបានអញ្ចឹងព្រុសក្បាល នេះ
ផ្សព្វផ្សាយ ឲ្យ ហ្នឹងហើយ ព្រោះអី ចង់និយាយដែរវាថាវាយកអញ្ចឹងមកទៅវា ដើម្បីបាន like share បានលុយតែលុយនេះគឺជាលុយក្តៅក្រហាយ
ហើយ បញ្ជាក់ជូនមួយចរិតរបស់ខ្ញុំខ្ញុំនិយាយស្ដីខ្ញុំគោរពណា បាទ។
តើ បានហើយប៉ា។
งานนี้บอกเลยค่ะว่าเดือดทันทีเพราะฟาดมาฟาดกลับไม่โกง ทางด้านของหมอลำสาวดอกเหมยเพ็ญนภาเจ้าของคลิปไวรัลที่แต่งชุดทหารสวมส้นสูงปลายแหลม ที่เธอทำคลิปคล้ายกับทางฝั่งของสาวเขมรเอง ก็ออกมาไลฟ์สดสวนกลับแบบทันที แต่งานนี้ค่ะแต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบจัดเต็มคล้ายฝั่งเขมรแบบเป๊ะๆเต็ม10ไม่หักค่ะพร้อมเปิดเครื่องด่าทำงานแบบ 100% สวนกลับแบบจุกๆไฟลุกกันเลยทีเดียวค่ะ โดยเธอเนี่ยบอกว่าแหมฉันหน่อยแน่ฉันจะพูดแบบนี้จะทำไมเขาพระวิหารมึงก็เอาไปแล้ว ปราสาทเมือนธมมึงก็จะเอาไปอีก ยันมวยไทยก็จะเอาไปอีกหนู มึงยังเคลมไปได้หมด เป็นไรฉันจะทำคลิปแบบนี้ไม่ได้ฮะ ทำแบบนี้แล้วมันผิดตรงไหนเป็นประเด็นมาก มีปากพูดคนเดียวละหนู ที่จริงไม่ใช่เธอที่เลียนแบบฉัน ฉันก็มีโทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่นะ เป็นลูกคนนั้นเป็นลูกคนนี้ ประเด็นหลักคือเรื่องรองเท้าแล้วมันเป็นยังไง รู้นะว่าทำให้โมโห เพราะของฉันมันสูงกว่าแหลมกว่า พากันเอาไปพูดนั่นพูดนี่ยอมรับความจริงด้วยจ้า นอกจากนี้เนี่ยเธอก็ยังทำท่าเบะปากใส่ บอกเลยค่ะว่าทำถึงสุดๆเลยล่ะค่ะ ไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะเธอเองก็ยังบอกอีกค่ะว่านี่แหละ มันถึงได้พูดเพราะมันเป็นแบบนี้แหละ ส่งข้อความมาด่าเยอะมากด่าแล้วก็บล็อก เมื่อไหร่จะเลิกทำนิสัยแบบนี้ทำไมไม่พัฒนา มาม่าก็เอาไปทุบทิ้งก็อดตายซะ บ้านฉันน่ะมีมาม่าครับ บ้านเธอเนี่ยยังเป็นซองอยู่เลย บอกเลยค่ะว่างานนี้เนี่ยดอกเหมยค่ะ ซัดจุกทุกคำฟังแล้วก็เจ็บไปถึงทรวงเลยทีเดียวละค่ะ
ปาจิโต จังไหนจังมาเว้าให้เว้าขาดแท้ฮะ มึงว่ามึงมีปากเว้าเป็นผู้เดียวติค้าหนู เว้าให้ก็เว้าขาดแล้วก็เว้าว่าอันนั้นเว้าว่าอันนี้ แต่มันบ่คือหม่องใด ฮะ แต่มันบ่คือหม่องใดที่จริงแล้วว่าเป็นหล่อนติเลียนแบบเดียนน่ะฮะ ศูนย์ให้ศูนย์ขาดเถอะเนาะถ้าเว้านั่นน่ะเว้าให้มันเข้าหูย่ามเว้านั่นอย่าว่าแต่เจ้าของมีปากเว้าอยู่ผู้เดียวติคะ โทรศัพท์กูกับไลฟ์สดได้คือกันเด้อประเด็นเลยเข้าประเด็นเลย ก็ได้ยินข่าวว่าสิยกนั่นยกนี่มาพี่แท้ มันขามมาได้อยู่บ่ล่ะแม่มันขามมาได้บ่ ก็ได้ยินว่าถอยกลับไปบ่แล้ว <laughs> ถอยกลับไปบ่แล้วคำเว่าว่าสันยุดาวีกว่ามันกินเขาก็บายสร้างว่าง่ายหลายเป็นลูกพุ่นนั่นเป็นลูกพุ่นนี่ พุ่นเพิ่นเว้าประเด็นหลักๆเลยก็คือเลี้ยงรองเท้าเนาะ ก็มาเว้า ก็เว้าใส่เว้าให้เว้าขาดละเลี้ยงรองเท้า ว่ารองเท้าเจ้าของอันนั่นอันนี้ แล้วมันเป็นจังได ฮะ แล้วมันเป็นจังได ข่อยฮู้เด้อว่าเป็นหยังเจ้าคือศูนย์คักแท้เลี้ยงรองเท้านี่ข่อยสิบอก นี่ ของข่อยมันสูงกว่า ปลายมันแหลมกว่า
เหลียใจ
เหลียใจแห้ง เหลียใจแห้งว่ารองเท้าเจ้าของบางห้ามสู่ของข่อย นี่เมียโซ่เห็นปะเนี่ยโซ่ ฮะ พักกันเอาไปเว้านั่นเว้านี่ให้ผู้นั้นผู้นี้มาว่าให้ ยอมรับความจริงด้วยจ้ายอมรับความจริงน้ำเนาะ เห็นบ่ดิส่วนแหลมแหลมแทงหวยตาเด้นี่
เบียปากเบิ่งดูล่ะ เบียไม่เบิ่งกันน่ะ
แต่ตอนนี้อายมึงกับแพ้กูแล้ว มันก็เป็นปัญหาแต่ตัวนะ ผู้ใดพาไปใส่สุดทหารใส่รองเท้าส้นสูงกูให้กูเคยเห็นนี่แหละแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มา
ยางมันเปียกแม่ใคร
พากูเฮ็ดกูเฮ็ดตัวนะ เป๊ะหลายไหวงามหลายเขาว่าเป็นหมอลำซิ่งบัดเชียด
ไอ้เบิ้ง
<laughs> เขาว่าเป็นหมอลำเขาว่าเป็นหมอลำเชียดให้เชียดขาด เชียดเห็นหยัง สมัยกูลำใหม่ๆกูใส่รองเท้าคือมึงนั่นล่ะ ส่วนหนาๆนั่นน่ะ
ยุคนี้มันพัฒนามาใส่ส้นแหลมแล้ว
ยุคนี้พัฒนาแล้วเขาไม่ใส่ส่วนแหลมนี่มีขายบ่อยู่นั่นฮะ มีขายบ่ เขามีขามาทั้งปี ว้าว
เปิดดูเปิดมันก็จมอย่างบุเนี่ย
พุ่นหน้าเพิ่นเฮ็ดเมืองเกิ้งอยู่ผัวกับบ่ผัว จะมันคือกันกับมึงให้ขาดนี่ก็ได้ นั่งอยู่ซอกชิตะแลกันพุ่น นั่งเฮ็ดซึบกึบหัวเหลี่ยมมงๆอยู่นี่ล่ะมันก็เลยได้เว้าฮอดเว้าหาก็ขอว่ามันเป็นจังซี่ล่ะ มาด่าเด้ เขามาด่าหลายเถอะเด้ ส่งข้อความมาด่าด่าแล้วบอกด่าอยู่ในเพจหลายแห้งย่ำสิตอบกลับไปบอก ย่ำใดสิเศร้าเป็นนิสัยจังซี่ให้ถามแน่มันบอกคือบ่พัฒนาแท้ ฮะ มองสูอยู่นั่นมามองมา เอาไปทุบทีมบ่มีนักสิแตกบ่เนี่ยมันตายโลด
มวยไทยก็ยังเข้ม
ฮะ
มวยไทยก็ยังเข้ม
อีหลีนี่
มวยไทยเพิ่นเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นกุนขแมพอนะ โอ้ยทั่วโลกเขายอมรับกูละเงือด มึงเอาไปเหมือดโลดมึงอยากได้นั่นอยากได้นี่กูละเงือด
หาแต่เนี่ยว่าสันหาตู้เอาของมึงกู นี่มึงกูเอาขึ้นแล้วว่าสันดิ่งอยู่จังสิ กวนผีเขาเด้อไล่นี่ก็ฝากไปให้เบิ้งได้ยินข่าวว่าแชร์ ให้กันแค่คนละหนึ่งแช่บ่ประเทศกูหลายกูมึงแล้วกูจะบอกให้
เบ๊ปาก
ยังค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะนอกจากนี้ดอกเหมยยังสวนเดือดทุกคำแบบแทบรับไม่ไหว แต่หลายคนบอกแล้ว ฟังแล้วก็ขำมากกว่าโมโห เพราะว่าเป๊ะมาตั้งแต่ชุดยันสามีที่อยู่ข้างหลัง ที่ชาวเน็ตเองค่ะ ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า นอกจากจะ cover มาเป๊ะแล้วหน้าสามีก็คล้ายกันจนแทบแยกไม่ออกเลยทีเดียว
เว้าแล้วก็สิว่าเว้า ฝากไปหาไปพ้นมึงน้ำเนี่ย เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮ็ดได้ให้มุกกูอยากหัว เพราะมุกกูหัวแล้วก็ว่ามุกกูหัวเฮ็ดเป็ดเก็บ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 จังซี่ปฏิบัติแม่มึงหยังเฮ็ดเป็ดเก็บเก็บเก็บ ฝากถึงไฟพ้นมึงน้ำ อีมันคอหัวกูล่องนั่น
โรสวมมัน
ครูหน่วยใดมึงคอกูล่องอ่ะฮะ มึงคิดได้ไหนมาคอกูล่องโถส้วมกูแช่นฉี่เจ็บตาย มึงสั่งเฮ็ดแท้ ฉี่เป็นก้อนกูว่านี่ฉี่เป็นน้ำเขาหูเขาตากูว่าทั้งเม็ดบักพริก มึงจะใส่เฮ็ดอีกนะมึงบ่เศร้าเฮ็ดกู น้ำไปทุบมึงหอดพุ่น ทุบ ว่าแล้วทุบโคทิมพุ่น
มันศูนย์ใช่ไหมครับ
สวนแล้ว เย้าโมโหไว้
สมีห้องกินขาดแล้วล่ะแม่ทัพคือเหมือนทุก เกินเหมือนทุกอย่าง
มึงว่ากูเกินติ ฮะ
บ่ได้ว่าเจ้าเกิน
บอกดีๆนะ อยู่ในอานัตเบิดตัวตั้งแต่ผัวก็อยู่ในอานัตตัว เอา เว้าฮอดซ้ำนี่ล่ะฝากไว้ให้คิดแน่ สิเฮ็ดหยังสิว่าหยังนั่นก็ได้ ได้ยินข่าวว่าสิขนนั่นไปพ่นส่วนสูงมาพี่บ่ <laughs> มาเลยอีแม่มาโลดนั่น ไฟกูไปน้ำมึงให้มึงมา
เอาดูเห็ดคือยังเพิ่นดูเดี๋ยวเอาเล็บเจาะโตดิ
แขนข้อกันมาคือพระนี่
เออ
หรือบางเจ้าของมุกกูมึงก็ยังอยากได้ พี่ รวยซ้ำแล้วกูเห็นความเมนเด้อกูอ่านพอ มีแล้วรวยเท่าเขาไหมถ้ามันไม่น่าเห็นดีๆว่าเป็นแดนเซอร์อยู่พี่กูจะจ้างกูจ้าง18 บาทพูน
เขาจ้างเท่าไหร่
16เขาเรียกจะบอกออกทุกงวด
บ่รู้แล้ว
ฝากไปนำจะสามารถมีแต่จากของจะสามารถเฮ็ดหยังออกมาแล้วดูดี แล้วบังกอบมุกกูไปบ่สุกอย่าง
เข้มเข้ม เข้ม
สารแหน่หยังนี่ เข้มกับเข้มเอาส่งไปให้กันเบิ้งบัดที่นี่ เออมีอีกคลิปหนึง
อีหยังอีก
เรื่องกำลังมาสิลง มันมีอีอันหนึงเฮ็ดกูฉี่แตกทั้งหัน
อีได้อีก
ใส่สุดเต่าเงียบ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 ไม่ให้กูฉี่แตกเป็นกวางฉี่ลงดากกูน่ะ จะสาเหตุถ้าเต้นบ่ได้ทาคือเดียนน่ะบ่ต้องเฮ็ด
และแน่นอนค่ะว่าคลิปนี้เนี่ยก็กลายเป็นไวรัลอีกครั้งขณะที่ชาวเน็ตเองบอกเลยค่ะว่าเข้ามากดไลค์หลักแสนคอมเมนต์กันอีกนับไม่ถ้วนและมียอดเข้าชมคลิปกว่า 8 ล้านครั้งบอกเลยค่ะว่าเกินต้านสุดๆโดยชาวเน็ตเองเนี่ยก็ต่างคอมเมนต์กันไปต่างๆนานาอาทิโอ้ยแม่ฮ่าฮ่าฮ่าอยากไปยอมแม่ทัพฮ่าฮ่าฮ่าแม่คืออีกแล้วค่อยหัวบ่คืนทำถึงมากแต่จากกรณีคลิปดังกล่าวของสาวเขมรรายนี้ค่ะที่ในตอนแรกเนี่ยหลายคนก็เข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นภรรยาของนายทหารยศใหญ่ของกัมพูชาแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่นะคะความจริงแล้วเธอคนนี้เนี่ยคือแม่ค้าออนไลน์ที่ชอบทำคอนเทนต์ใช้ชีวิตหรูหราหรือคอนเทนต์ที่เรียกยอดวิวยอดไลค์โดยเธอเนี่ยมีชื่อว่าออกยาเชงศรีราชและเธอเองก็เคยบริจาคเงินให้กับตำรวจนักท่องเที่ยวปราสาทเขาพระวิหารราวๆ 40,000 บาทไทยซึ่งเธอกับสามีเองก็อัดคลิปขอโทษชาวกัมพูชาและตำหนิคนไทยที่ล้อเลียนเธอซึ่งทางทหารกัมพูชาก็ได้มีการเรียกเธอเข้าไปพูดคุยตักเตือนที่เธอกระทำการไม่เหมาะสมโดยเฉพาะในเรื่องของการแต่งกายนั่นเองล่ะค่ะแต่ล่าสุดค่ะทางด้านของดอกเหมยก็ยังไม่จบเดินหน้าต่อขับเวอร์อีกยกกับชุดเดรสสีแดงและใส่ทองแบบจุกๆตั้งแต่หัวจดเท้าบอกเลยว่าเป๊ะมากเวอร์เหมือนเคยจนแฟนๆต่างยกนิ้วให้สร้างสีสันให้กับชาวเน็ตได้ไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะหลังจากนี้ก็จับตาดูค่ะว่าทางฝั่งของสาวเขมรจะออกมาตอบโต้กลับอีกหรือไม่หรือดอกเหมยเธอจะไปสุดที่ตรงไหนคะแล้วคุณผู้ชมเองยังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างแวะมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ